เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันกับ WarFriends นะครับแล้วก็โกวัตคนเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อโรงแรม เอ่อสวัสดิพงษ์นะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยนะจ๊ะ วันนี้ก็เอ่อ เช้านี้ก็จะมา อัดเจ้า WarFriends ให้ได้ดูกัน แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยนะ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเกือบจะแรงสิบเอ็ดแล้ว เย่เย่เย่แล้วตังก็ใกล้จะหมดแล้ว เย่เย่เย่ โอเค เดี๋ยวเรามา random หาคู่ต่อสู้กันก่อนเลยครับผมเช้านี้ เดี๋ยวผมขอ เลือกการ์ดที่มีประสิทธิภาพ ดีกว่า มาไป ลุย ก็อากาศที่สุโขทัยเนี่ย ช่วงช่วงที่ผมอัดก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะ กุมวันที่ประมาณ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ หนาวมาก <coughs> นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นไข้ด้วยเนี่ยไม่เอานะ โอเคครับผม เราเจอกับใครวะเนี่ย คือหลายคนสงสัยว่าทำไมผมไม่ยอมซื้อโดรนกับหน่วยรบพิเศษสักทีนะ เพราะว่า คือรู้สึกว่ายังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่า unit ก็จะมันก็จำกัดมาแค่ปล่อยทีละสามชุดใช่ไหม มีให้เลือกปล่อยแค่สามชุดต่อรอบ อ่า นี่เราเจอกับคนหน้ามนกินปลาดิบนะผม Japan เดี๋ยวมาดูกันซิว่า Japan จะมีความเก๋อะไรบ้าง จังหวะนี้เนี่ยเราต้องปล่อยเขาเรียกว่าเอ่อ ซุ่มก่อนนะ เราต้องซุ่มเพราะว่าเราสู้กับเขาตรงๆไม่ได้ โอ้โห sniper มา sniper มานี่เป็นตัวที่แบบว่าทำให้ผมหงุดหงิดใจมาก โอ้โห มาอีกแล้วญี่ปุ่นนี่มองท่าจะเก่งเก่งอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย มันปล่อยไอ้นี่มาแล้วเว้ย เอา เอาเข้าไป โห ปล่อยการ์ดมาอีก โอ้โห มันจัดจัดเต็มไปไหนวะญี่ปุ่น ญี่ปุ่นปล่อยการ์ดมาอีกแล้ว โอ้โห แล้ว gunner มา gunner มา ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป gunner จังหวะนี้เปลี่ยน snipe เอา snipe มา โอ้ไอ้โห มาเป็นชุด มาเป็นชุดหุ้มเกราะ เราจะจัดการยังไง ดีวะเนี่ย คือผมก็ไม่เคยเจอไอ้ชุดพวกทหารกลุ่มกลุ่มนี้อย่างคนมันมีโล่ด้วย โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย นี่เล่นกะว่าเอาก่อนเลยใช่ไหม เล่นหนักเลยใช่ไหมฮะ ได้ จัดให้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอเคลียร์ก่อน ไอ้แม่งหัวโหดอยู่นะ ไอ้เจ้า อุซุมุชิอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยดูดิมันกันโอ้โหมันผมหาจังหวะยิงก่อน อ้าวโอเค ไปแล้ว เดี๋ยวจังหวะนี้เป็นของเราแล้วผม มา อัด อัด ต้องอัดครับผม ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นปล่อยอะไรมาฮะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ซนนัก ซนนัก หนึ่งอัน เอาไปกิน เช้านี้ ซนเหรอฮะ ซนเหรอ นี่เหรอ ซนเหรอ ผมว่าจังหวะเนี้ย ไม่น่ารอด ผมอะนะ เฮ้ย ตัวนี้มัน โอ้โห ไอ้ระเบิดเดี๋ยวก่อน เคลียร์ระเบิดก่อนก่อนดีกว่า มา มาดิมา มา เฮ้ย slow down แล้ว ยิงเข้าไปดิตอนนี้ โอ้โห ผมโดนยิงครับผม แต่ว่าไม่เป็นไร ยังไหวอยู่เว้ย ผมจะยิงสกัดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพี่แกจะเปลี่ยนกระสุนมายิงเราได้ โอ้ยิงเมื่อกี้ยิงอะไรวะ <laughs> มา โอ้โห โดนครับจังหวะนี้ ใครยิงให้ผม เรียบ โอ้โห เกาะแตก <laughs> ระเบิดลงเกาะแตกเลยอ่ะ โอ้โห เป็นความ เป็นความตายที่งดงามเหลือเกิน บอกแล้วอย่ามาหือกับโกวัตนะครับผม บอกแล้วว่ายิงอย่างเดียว ยิงแบบแจกกระสุน โอเค เดี๋ยวผมค่อยรู้แล้วกันนะ เอาไว้ค่อยว่ากัน แรงสิบเอ็ดแล้ว ยังวะ เย้ แรงกับ แรงสิบเอ็ด โอเคครับผม แรงสิบเอ็ดแล้วจ้า วู้ มันมันบอกเลยว่ามันมาก โอเค เอามีอ๋อพอแรงสิบเอ็ดแล้วเขาจะปลดล็อกปืนปืนให้เราใช่ไหม เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นระเบิด ระเบิดแก๊สเหรอวะเนี่ย X อะไรวะ อืม Export Bad Boy นะจ๊ะ ระเบิด Bad Boy เห็นรู้จักเปล่า เอ้ยเดี๋ยว อ๋อ เราอัพปืนไปเหรอ อ๋อ ใช่ เราอัพ sniper อยู่ โอเค ไม่เป็นไร ลุยกันต่อเลยดีกว่า จัดไปครับผม คือเมื่อกี้นางปล่อยหุ่นยนต์มาสองตัวแล้วแบบมีเกราะพร้อม หืม เสียวเลย เป็นหุ่นที่น่ากลัวมากๆ โอเคครับ ฝ่ายตรงข้ามมีโดรนอย่างเงี้ย มีโดรนกับหน่วยรบพิเศษแล้วก็ อ่า แต่ว่านางใช้ลูกซองว่ะ ไม่น่า ลูกซองอ่ะ เทคนิคในการยิงของมันเอาไว้ยิงกับพวกศัตรูที่เข้ามาในระยะใกล้นะ แต่ว่าในระยะไกลผมว่าไม่น่าจะรอดว่ะ จริงๆนะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่า เอ้ย ลูกซองเนี่ยนะ มันจะมีฤทธิ์ขนาดไหนกัน มาครับผม ซีเรียเหรอ ธงชาติอย่างนี้ ใช่ไหม มันเห็น มันผมเห็นในข่าวอยู่ไง โอเคครับ มาดูว่าซีเรียจะขนาดไหน ซีเรีย ยิงขู่กัน เฮ้ยมา มันนางใช้ลูกซองเว้ย ลูกซองไม่ ไม่มีทางยิงถึงผมได้แน่นอนครับผม เฮ้ยมา ซีเรีย let's go to the party right now
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเรา
ก็นี่แหละคนสงสัยว่าทำไมผมถึงใช้ลูกซองอรุณสวัสดิ์ไหม
คุยกับใครวะคุยคนเดียวเหรอ
ใช่คุยคนเดียว
เฮ้ย
มา Good morning นะครับผม เมื่อกี้เพื่อนผ่านมานะจ๊ะ ไม่เป็นไร เราอ่านต่อได้ <coughs> สไนจัดไปหนึ่งดอก <laughs> ผมรู้สึกว่า ไออะไรนะ สไนเนี่ยมันดีนะ ดีมากๆเลย ตอนแรกผมก็ได้อัปเกรดเป็นอ่าเป็นลูกซองนี่แหละ แต่ว่า รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า เพราะว่าลูกซองมันแบบระยะไกลมันยิงระยะไกลไม่ได้นะ เพราะว่า มันอ่าวิธีกระสุนมันค่อนข้างจะกระจายใช่ไหมลูกซอง แล้วมันก็ว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าเราจะเสี่ยงกับมันนะจ๊ะ นะจ๊ะยิงก่อนนะจ๊ะ มาเอา sniper มาเล่นดีกว่าใช่ไหม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมองท่าจะไม่ยากครับผม เพราะว่าผม ได้ทำการเล็งเอาไว้แล้ว นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าโกว่าจะปราบไอซีเรียคนอุ้ยคนนี้ได้ไหม ไม่ Good morning นะนะครับไม่ บอกเลยว่าซีเรียคนนี้เนี่ย ลักษณะการยิงเนี่ยไม่น่าจะยาก ผมบอกเลยว่าผมจะจัดการเขาภายใน หนึ่งสองนาทีนี้แน่นอนครับผม
ไหนซีเรีย
นี่ไงซีเรียฝ่ายตรงข้ามโอ้ยดิโด <laughs> snipe snipe sniper ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอยู่ประเทศซีเรียไงมาแล้วนี่เราอยู่เป็นเราเป็นไทยแลนด์เฮ้ย เอาปืนกลมาวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมโดนไปหนึ่งดอก เดี๋ยวนะ
นี่อาบน้ำละ
อัพแล้วอัพแล้วไม่เลยคุยได้คุยได้ เฮ้ยทำไมซีเรียเก่งจังวะ <laughs> มาครับตอนนี้ซีเรียใกล้จะตายแล้วเราสามารถเข้ายึดพื้นที่เขาได้แน่นอนครับผม อาจอาจตอนนี้ต้องอาจซีเรียเดี๋ยวโอ้โหมี bomb ว่ะ bomb เดี๋ยวเก็บ bomb ก่อน ตัวนี้
นี่อัดอัดเสียงอะไรอยู่ปะอัดเหรอแต่ได้
อาจอาจเราจะเอาไปลง channel เรา ไม่เป็นไรทุกคนก็จะได้ฟังเสียงของน้องไมค์
โอ้ตัวน้อย
กันไปนะครับผม ออกมาสิโว้ยเรียบร้อยครับ โดน
เราเอเราเอ
shotgunner เข้าไปหนึ่งอัน โอ้โห นอนพลิกกระจายแบบนี้ you win good good soldier <laughs> บอกเลยว่าเช้านี้เนี่ยสดชื่นมากๆครับผม โอเคนะก็จบกันไปแล้วก็สองแมตช์นั้นเดี๋ยว ขออนุญาตไปจัดของจัดกระเป๋าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะครับผม โอเค อย่าลืมกินผักชีครับผม